สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำและแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา 890 บาทเท่านั้นครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของอุทัยธานี FC นะครับล่าสุดก็สวมบทสิงห์ปืนไวจัดการคว้าจิโน่เลเตรี่เข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ครับหลังจากโค้ชชาวอิตาเลียนแยกทางกับเมืองทองยูไนเต็ดถือเป็นการดำเนินการที่เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับของอุทัยธานีไม่มีใครคาดคิดว่าทุกอย่างจะรวดเร็วแบบนี้ 48 ชั่วโมงก่อนเนี่ยจิโน่ยังคุมเมืองทองลงดวลกับบุรีรัมย์ในรอบชิงชนะเลิศช้าง FA คัพอยู่เลยนะครับมารู้ตัวอีกทีเขาก็เดินทางมาชูเสื้อเปิดตัวเป็นกุนซือใหม่ของช้างป่าห้วยขาแข้งแล้วสถานการณ์เนี่ยถือว่าพลิกผันเร็วมากเลยนะครับเมื่อ2เดือนก่อนโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคยังเป็นตัวเต็งได้คุมอุทัยอยู่เลยครับหลังได้เข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารของสโมสรแต่ล่าสุดโค้ชอ้นกลับได้งานใหม่ที่เมืองทองขณะที่จิโน่ต้องระหกระเหินย้ายมาคุมอุทัยธานีแทนนี่แหละครับคือเสน่ห์ของฟุตบอลไทยผมเน้นย้ำเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอตราบใดที่ยังไม่มีการชูเสื้อเปิดตัวนะครับจะว่าไปเส้นทางของจิโน่เลเตรี่ก็ถอดแบบมิลอสยอกซิชมาเป๊ะๆเลยนะครับมิลอสเองก็พาเมืองทองเข้าชิงบอลถ้วยรีโวครับเมื่อฤดูกาล 2023-2024 แล้วก็ไปแพ้ BG ปทุมยูไนเต็ดมิลอสก็เลยไม่ได้ไปต่อกับเมืองทองก่อนจะมาเปิดตัวเป็นเฮดโค้ชของอุทัยธานีในฤดูกาล 2024-2025 ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอุทัยธานีในมือจิโน่จะออกมาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้จิโน่ก็ลุยงานใหม่ทันทีครับตอนนี้กำลังพิจารณานักเตะที่อยากดึงเข้ามาร่วมทีมซึ่งคิดไซโค้งก็ได้รับข้อมูลมาครับว่าหนึ่งในนั้นมีชื่อของคริสเตียงโกมิสที่เพิ่งโบกมือลา BG ปทุมยูไนเต็ดไปไม่นานมานี้ครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโกมิสคือหนึ่งในแข้งต่างชาติ BG ที่โดนวิจารณ์บ่อยในซีซั่นที่ผ่านมาครับแต่ผมอยากบอกนะครับว่าตำแหน่งถนัดของเขาเนี่ยจริงๆแล้วคือกองกลางตัวรับนะครับซึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นบทบาทนี้กับ BG มากสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ต้องถอยลงไปยืนเซนเตอร์แบ็กผลงานเลยไม่สม่ำเสมออย่างที่เห็นย้อนไปในสมัยที่โกมิสยังเล่นอยู่ในยุโรปเขาถือว่าเป็นกองกลางตัวรับที่สร้างสมดุลให้กับทีมอารมณ์ก็แบบกองกลางในลีกฝรั่งเศสที่ขายาวๆแย่งบอลเก่งๆดีเลเกมฝ่ายตรงข้ามได้บางครั้งก็พาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับพอย้ายมาไทยลีกเนี่ยโกมิสก็ไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพตรงนี้ออกมาเท่าที่ควรโกมิสถือว่าเป็นนักเตะที่จิโน่ request มาเองเลยนะครับเพราะประทับใจการเล่นตอนคุมเมืองทองเจอกับ BG ถ้าการเจรจาลงตัวบรรลุข้อตกลงกันได้เนี่ยการที่โกมิสจะได้มาอยู่ในมือของจิโน่มันก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับเพราะโกมิสมีของอยู่กับตัวอยู่แล้วส่วนจิโน่ก็จัดเป็นโค้ชตาแหลมและน่าจะรีดศักยภาพสูงสุดในตัวนักเตะออกมาได้แหละครับและเมื่อรวมกับบรรดานักเตะใหม่ที่ปิดดีลได้แล้วอย่างรามอนอาซิสอดีตกองกลางทีมชาติไนจีเรียดีกรีลาลิก้าลีออนเจมส์กับมาเซโลยาโล 2 ดาวเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอมรเทพเมืองดีตัวรุกอนาคตไกลวัย 22 ปีของบางกอก FC ที่โชว์ฟอร์มได้ดีจนเข้าไปอยู่ในลิสต์แคนดิเดตนักเตะทีมชาติไทยของมาซาทาดะอิชิอิรวมถึงจิรวัตรบางทัพพันธ์ที่จะเข้ามาทำให้การแข่งขันในตำแหน่งผู้รักษาประตูเข้มข้นขึ้นก็น่าติดตามจริงๆนะครับอุทัยธานีโฉมใหม่ภายใต้การคุมทัพของจิโน่ เล็ตติเอรี่จะมีหน้าตาและผลงานออกมาเป็นอย่างไรครับแต่ที่แน่ๆคงถูกใจแฟนบอลช้างป่าห้วยขาแข้งไม่น้อยเพราะจิโน่ก็พิสูจน์ฝีมือในเมืองไทยมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแม้ว่าจะเจอปัญหามากมายตอนคุมเมืองทองแต่ก็ยังเข็นทีมไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศบอลถ้วยได้อุทัยธานี FC ก็เลยเป็นทีมที่น่าจับตาในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เลยละครับต่อกันที่อนาคตของพิชาอุทรากับเมืองทองยูไนเต็ดกันบ้างนะครับที่ผ่านมาเมืองทองพยายามอย่างหนักทำทุกวิถีทางแล้วครับเพื่อรั้งกัปตันเคนให้อยู่กับทีมต่อไปแต่พอลงรายละเอียดเรื่องของสัญญาใหม่กันเนี่ยเมืองทองกับพิชายังมีมุมมองในบางเรื่องที่ต่างกันนะครับก็เลยตกลงกันไม่ได้เมืองทองเลยเปิดทางให้พิชาไปคุยกับทีมอื่นก่อนได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นลำพูนวอริเออร์หรือทรูแบงคอกยูไนเต็ดในเมื่อสัญญาของนักเตะกำลังจะหมดลงแล้วก็ให้เป็นไปตามกฎบอสแมนแต่ถ้าเกิดว่าพิชามีปัญหาติดขัดตรงไหนตกลงกับทีมอื่นไม่ได้ยังไงเมืองทองก็พร้อมอ้าแขนรับพิชากลับมาเสมอครับเพราะพิชาถือว่าเป็นลูกหม้อของทีมเป็นผลผลิตของอะคาเดมี่อยู่กับทีมมาตั้งแต่เด็กมี DNA ของเมืองทองอยู่ในตัวแบบเต็มเปี่ยมเลยครับสถานการณ์ตอนนี้คือเมืองทองกำลังรอพิชาอยู่ครับถ้าดวงสมพงษ์กันหรือกงล้อของเวลาพาให้ทั้งสองฝ่ายกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยเมืองทองก็พร้อมต้อนรับพิชากลับมาสู่ทีมเสมอนี่คือจุดยืนที่หนักแน่นของเมืองทองนะครับซึ่งก็ต้องจับตาดูต่อไปแต่คาดว่าภายในสัปดาห์นี้แหละครับอนาคตของพิชาน่าจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อกันที่เรื่องราวของโจนาธานโบลิงกีนะครับซึ่งคิดไซโค้งได้เปิดประเด็นไปตั้งแต่คลิปข่าวไซโค้งที่ on air เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 แล้วนะครับบอกว่าโบลิงกิต้องการที่จะย้ายกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยหลังสัญญาของเขากับวอยโวจิน่าสโมสรในลีกสูงสุดของเซอร์เบียจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ครับช่วงเวลาที่ผ่านมาโบลิงกิก็เลยตกเป็นข่าวกับทีมนู้นทีมนี้ครับไม่ว่าจะเป็น PT ประจวบ FC หรือแม้แต่ชลบุรี FC ที่มีข่าวว่าติดต่อกับนักเตะแล้วแต่คุยกันไม่ลงตัวดีลก็เลยต้องถูกล่มไปนะครับแต่โลกนี้มีความจริงแค่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับและความจริงที่ว่าก็คือชลบุรี FC กับโจนาธานโบลิงกิบรรลุข้อตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนการตรวจร่างกายเท่านั้นการย้ายทีมก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าโบลิงกิเคยป่วยหนักปอดติดเชื้อจนต้องเข้าไปนอนรักษาตัวในห้อง ICU เมื่อปี 2023 แม้ว่าล่าสุดเขาจะหายเป็นปลิดทิ้งแล้วเนี่ยร่างกายกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์และลงสนามแข่งได้ตามปกติแต่ชลบุรีก็ต้องการแน่ใจจริงๆนะครับว่าสภาพความฟิตของโบลิงกิเต็มร้อยจริงๆก่อนจะลงนามสัญญาย้ายทีมซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่สโมสรทั่วโลกทำกันเมื่อคุณจ่ายเงินให้นักเตะใหม่ไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมั่นใจว่าจะใช้งานนักเตะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีอาการบาดเจ็บหรืออาการป่วยติดตัวมาด้วยถ้าผลตรวจร่างกายของโบลิงกิออกมาฟิตสมบูรณ์เขาก็จะกลายเป็นนักเตะใหม่ของชลบุรี FC แบบเต็มตัวครับซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับไม่อย่างนั้นทีมแพทย์ของวอยเวอร์จิน่าคงไม่อนุญาตให้โบลิงกิกลับมาลงสนามในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับชลบุรีจะได้โบลิงกิเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกสำหรับสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล 2025-2026 ยิ่งได้มาจับคู่กับอูเคอร์ฟาลิงเกนบอกเลยครับว่างานนี้มันแน่นอนครับเกมรุกของฉลามชลน่าจะดุดันขึ้นเป็นกองเลยจุดเด่นของโบลิงกิคือตัวใหญ่มีความเร็วร่างกายแข็งแกร่งปะทะกับกองหลังคู่แข่งแบบไม่เป็นรองครับและยังมีความอเนกประสงค์ครับเล่นได้ทั้งหน้าเป้าแล้วก็ถ่างออกมายืนด้านข้างที่สำคัญเขาผ่านการพิสูจน์ตัวเองในไทยลีกมาแล้วครับผลงาน 26 ประตูกับ 9 แอสซิสต์จาก 53 เกมพร้อมช่วยบุรีรัมย์คว้าเทรเบิลแชมป์ 2 ฤดูกาลติดต่อกันบ่งบอกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่าโบลิงกิร้ายกาจขนาดไหนนี่คือนักเตะระดับแชมเปี้ยนครับฉีกซองพร้อมรับประทานได้เลยครับไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวถือเป็นการเสริมทัพที่เข้าตาสุดๆอันนี้ก็ต้องชื่นชมบอร์ดบริหารของชลบุรีที่ใช้ความพยายามจนสามารถปิดดีลคว้าโจนาธานโบลิงกิมาอยู่กับทีมได้นะครับส่วนคนที่เป็นห่วงเรื่องของการควบคุมอารมณ์ในสนามนะครับมองว่าโบลิงกิหัวร้อนง่ายชอบออกลูกฉุนเฉียวแต่ผมอยากให้มองในมุมของการมี passion แล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับเกมมากกว่านะครับเพราะถ้าโบลิงกิเป็นตัวสร้างปัญหาจริงๆนักเตะบุรีรัมย์คงจะเบือนหน้าหนีเข้าไปแล้วล่ะครับคนนอกอาจจะไม่ชอบความห้าวความห่ามของโบลิงกิครับแต่ผมอยากบอกนะครับว่าโบลิงกิเป็นขวัญใจของเพื่อนร่วมทีมบุรีรัมย์เลยครับนักเตะไทยชื่นชอบโบลิงกิมากๆทั้งสไตล์การเล่นและนิสัยส่วนตัวในสนามก็ทุ่มเทเต็มที่นอกสนามก็น่ารักกับคนในทีมสุภชัยใจเด็ดเนี่ยก็เคยบอกผ่านรายการกูทอล์กของสโมสรบุรีรัมย์นะครับว่าโบลิงกิเป็นนักเตะที่ทุ่มเทที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาตั้งแต่ย้ายมาอยู่บุรีรัมย์และเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยทีมประสบความสำเร็จคำพูดของสุภชัยยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับว่าโบลิงกิเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นแฟนๆฉลามชลคลายกังวลเรื่องนี้ไปได้เลยครับแล้วมารอดูกันว่ากลับมาไทยลีกรอบนี้เนี่ยโบลิงกิจะช่วยยกระดับชลบุรี FC ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับต่อกันที่เรื่องของน้องใหม่ไทยลีกป้ายแดงอย่างพลังกาญจน์ FC กันบ้างนะครับที่เริ่มจะมีการขยับการเสริมทัพกันแล้วหลังจากเพิ่งฉลองเลื่อนชั้นไปหมาดๆโดยล่าสุดจากที่ผมรู้มาเนี่ยนะครับฝั่งของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกุนซือของทีมก็เริ่มต่อสายพูดคุยกับบรรดาทีมในไทยลีกทั้ง PT ประจวบและก็ BG ปทุมยูไนเต็ดอดีตทีมเก่าของโค้ชโอ่งในการที่จะดีลนักเตะเข้ามาเสริมทัพในซีซั่นใหม่แล้วนะครับโดยจะมาในรูปแบบของการยืมตัวก่อนโดยที่เป้าหมายที่โค้ชโอ่งอยากได้ตัวเป็นคนแรกๆเลยก็คือฉัตรมงคล ทองคีรีกองกลางที่ BG ปล่อยไปเล่นกับ PT ประจวบด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับฉัตรมงคลถือว่าเป็นแข้งที่มีจุดเด่นเรื่องของลูกบู๊ลูกขยันที่มีอยู่แล้วครับในฐานะตัวตัดเกมซึ่งเป็นสไตล์ที่โค้ชโอ่งชอบเพราะในทีมเองเนี่ยโค้ชโอ่งก็มีแข้งประเภทบู๊ตามสั่งอย่างเจนรบสำเภาดีที่มาเล่นกับพลังกาและโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเลยนะครับขยันวิ่งเข้าหาบอลแบบขึ้นสุดลงสุดรุกก็เล่นรับก็ช่วยจนเรียกได้ว่าเจนรบที่พลังการเนี่ยคือเจนรบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับเขาลงเล่นฟุตบอลแบบมีความสุขไม่กดดันและมีอิสระในการเล่นซึ่งโค้ชโอ่งเองก็ให้โอกาสพิสูจน์ตัวเองด้วยจนทำผลงานได้ดีและกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลเมืองกาญเลยละครับซึ่งฉัตรมงคลเองก็เคยร่วมงานกับโค้ชโอ่งในสีเสื้อ BG ปทุมและครั้งล่าสุดที่ประจวบด้วยสไตล์การเล่นที่ผมบอกเลยนะครับว่าเป็น type ที่โค้ชโอ่งชอบก็น่าสนใจนะครับส่วนจะได้หรือไม่นั้นก็ต้องรอดูการตัดสินใจของ BG ปทุมหลังจากเรียกนักเตะกลับไปซ้อมแล้วล่ะครับส่วนคนที่การันตีได้มาแน่ๆแล้วก็คือ Adolph Koudakpo ตัวรุกชาวออสเตรเลียวัย 25 ปีจากโปลิสเทโรนะครับซึ่งคิดไซโค้งได้รับข้อมูลยืนยันว่าพลังการเนี่ยปิดดีลนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดย Adolph Koudakpo ถือเป็นเดอะแบกของมังกรโล่เงินเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับจากผลงาน 7 ประตู 1 แอสซิสต์คูดักโปถือว่าเป็นตัวรุกที่เล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวาที่เป็นตำแหน่งหลักนะครับรวมถึงหุบมาเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ทำได้เหมือนกันและด้วยฟอร์มการเล่นสรีระร่างกายที่แข็งแกร่งสูงถึง 190 เซนติเมตรแต่มีความเร็วครับความสารพัดประโยชน์และราคาก็ไม่แพงด้วยทำให้หลายๆทีมทั้งในไทยลีกและไทยลีก 2 อยากได้ตัวเขาเหมือนกันครับแต่พลังการสวมบทเสือปืนไวรีบคว้าตัวเข้ามาทันทีหลังเจ้าตัวเพิ่งหมดสัญญากับโปลิสเทโรหมาดๆกองหน้าสไตล์ตัวใหญ่แข็งแรงและมีความเร็วเป็น type ที่โค้ชโอ่งชอบเลยนะครับอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าโค้ชโอ่งมีกองหน้าสไตล์นี้เป็นอาวุธคู่กายตลอดครับไม่ว่าจะไปคุมทีมไหนการได้คูดักโปเข้ามาก็ถือว่าตอบโจทย์กับวิธีการและระบบที่โค้ชโอ่งมีครับยิ่งเจ้าตัวผ่านการเล่นในเมืองไทยมาแล้วเนี่ยก็แค่เขย่าขวดแล้วก็ยกดื่มได้เลยนะครับและอีกเหตุผลที่พลังการตัดสินใจดึงคูดักโปเข้ามาร่วมทีมครับก็เพราะว่าเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นในเกมที่พลังการบุกมาชนะโปลิสเทโร 2-1 ครับ1ประตูที่เสียก็มาจากเขาคนนี้แหละครับที่พุ่งโหม่งเข้าไปแบบหมดจดเลยแถมยังสร้างความปั่นป่วนตลอด 90 นาทีที่ลงเล่นนะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่พลังการจะเห็นแล้วว่าของดีพร้อมใช้งานและเซ็นสัญญามาร่วมทีมซะเลยก็ต้องมาดูกันว่าเมื่อมาเล่นไทยลีกแล้วเขาจะฉายแววเก่งให้แฟนบอลพลังการได้ชื่นใจหรือเปล่านะครับพอพูดถึงเมืองกาญจน์กับฟุตบอลไทยลีกนะครับก็ชวนให้นึกถึงปี 2009 ครับที่เวลานั้น TOTSC เข้ามาใช้สนามกลีบบัวลงเล่นซึ่งสร้างสีสันให้กับแฟนบอลมากมายเลยนะครับบรรยากาศแฟนบอลได้เห็นแข้งลูกหลานคนเมืองกาญจน์ลงสนามก็เป็นภาพที่สวยงามแต่ก็มาเล่นได้ไม่นานแหละครับมาปีนี้เป็นทีของทีมจากเมืองกาญจน์มาเลื่อนชั้นเล่นไทยลีกด้วยตัวเองแล้วครับผมเชื่อลึกๆว่ากระแสต่างๆมาแน่นอนครับขนาดเกมนัดชิงนัดที่ 2 หลายๆร้านยังจัดจอยักษ์ให้ได้ดูกันและเมืองกาญจน์เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยทั้งแหล่งธรรมชาติแหล่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมครบทุกอย่างเลยครับมาดูบอลที่นี่เชื่อได้เลยว่าคุ้มแน่นอนผมก็เลยภาวนานะครับให้ทีมเนี่ยบิวอัพสนามให้ผ่านครับอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจโดยเฉพาะทีมงานหลังบ้านทั้งนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตที่ปรึกษาใหญ่ของทีมที่เป็นหัวเรือใหญ่ดูแลภาพรวมแถมมีน้องเชอแตมมาช่วยประชาสัมพันธ์ทีมมือไม้คนทำงานที่ทำงานอย่างเต็มที่อย่างโค้ชโอ่งที่ทำงานอย่างหนักจนพาทีมประสบความสำเร็จได้รวมถึงพี่ใหญ่ของน้องๆในทีมอย่างกัปตันกบสุชาวนุชนุ่มที่สำคัญมากจริงๆนะครับเพราะเป็นนักเตะที่ต้องมีในห้องแต่งตัวเพราะนี่คือลูกพี่ใหญ่เป็นคนเมืองกาญจน์ด้วยผ่านประสบการณ์ค้าแข้งในระดับชาติระดับเอเชียมาหมดแล้วละครับโค้ชโอ่งเนี่ยเคยพูดนะครับว่าพี่กบสุชาวเนี่ยสำคัญต่อขวัญกำลังใจของเขามากๆนะครับเวลาที่โค้ชโอ่งตันๆก็จะปรึกษาพี่กบเพราะพี่กบผ่านความสำเร็จมาแล้วทุกอย่างครับเป็นมากกว่านักเตะคนหนึ่งขณะที่พี่กบเองก็จะพูดถึงโค้ชโอ่งด้วยความเคารพและก็นับถือในฐานะที่เป็นทั้งอดีตรุ่นพี่ในทีมชาติและประสบการณ์ที่โชกโชนระดับดาราเอเชียมันก็เลยเป็นภาพที่เกิดความกลมเกลียวกันแล้วครับทุกคนทุกฝ่ายของทีมทำงานอย่างตั้งใจเพราะทีมที่มีความพร้อมขนาดนี้มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่จะได้เล่นในไทยลีกปิดท้ายที่สุโขทัย เอฟซี กันบ้างครับหลังจากทยอยต่อสัญญาแข้งเดิมของทีมที่ช่วยกันโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับก็ถึงทีมที่จะต้องเสริมทัพกันบ้างโดยได้ยานนิก นุสบอมกองหลังดีกรีทีมชาติไทยU23 มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยานนิกอย่างที่รู้กันครับว่าตัวน้องเองผ่านการเล่นในอะคาเดมี่ของยังบอยส์เบิร์นนะครับหนึ่งในทีมชั้นนำของลีกสวิตก่อนจะย้ายมาหาความท้าทายในลีกระดับล่างของสวิตโดยทีมล่าสุดที่เจ้าตัวเล่นนะครับนั่นก็คือ FC กอนิชในระดับดิวิชั่น 4 ของสวิตเซอร์แลนด์ครับการกลับมาเล่นในแผ่นดินแม่ของยานนิกจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในกราบขวาซึ่งเวลานี้ตัวเลือกในทีมมีที่เป็นแบ็คขวาธรรมชาติแค่จักริดเวชพิรมซึ่งอนาคตกับทีมก็ยังไม่แน่นอนครับและซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยทีมต้องหมุนมาใช้อดิศักดิ์ศรีบุญมีหรือสุรวิทย์โลกาวิทย์มาเล่นตรงนี้แทนด้วยแน่นอนว่าการได้ยานิกมาเสริมทัพตรงนี้ นอกจากจะเป็นดีลแรกของสุโขทัยในตลาดรอบนี้ก็น่าจะเพิ่มมิติการเล่นให้กับสุโขทัยในยุคของอาธพรชลิตาพรไม่มากก็น้อยเช่นกันละครับแล้วผมก็อยากใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยชี้แจงประเด็นเรื่องลูคัส คริสปิมเมื่อวานนี้นะครับผมแค่วิเคราะห์ตามสถานการณ์เห็นว่าการท่าเรือขาดเพลย์เมเกอร์ต่างชาติครับแล้วก็อนาคตของคริสปิมก็ยังไม่แน่นอนครับเพราะว่าเหลือสัญญากับบุรีรัมย์ถึงเดือนธันวาคมนี้นะครับที่ผมรู้มาผมไม่ได้พูดนะครับว่าท่าเรือกำลังเจรจาขอยืมคริสปิมจากบุรีรัมย์ครับไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าคริสปิมจะย้ายมาการท่าเรือส่วนคนที่เข้าใจสิ่งที่ผมสื่อสารแล้วก็มาแก้ต่างให้อันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะครับส่วนคนที่เข้าใจผิดยังไงก็อยากให้ลองย้อนกลับไปฟังอีกครั้งนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดแบบนั้นจริงๆครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ 890 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ